นุ่นหย่อนแคปชั่นปริศนาโพสต์ถึงใครผู้ชายห่วยห่วยต้องยกให้เป็นหนึ่งนางเอกในใจของคนไทยตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการนะครับหรือเรียกได้ว่าตลอดกาลเลยก็ว่าได้งานนี้นะครับนุ่นวรนุชนะครับภิรมย์ภักดีตอนนี้ก็ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วนานๆทีนะครับจะได้เห็นละครที่เธอเป็นนางเอกหรือว่าเล่นในเรื่องเรื่องหนึ่งนะแถมตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่มีโควิดอีกด้วยนะครับส่วนนางเอกสาวเนี่ยเธอเองเนี่ยก็มีงานอีเวนต์เข้ามาแทบทุกวันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับสาวนุ่นเนี่ยกำลังมีละครเรื่องกระเช้าสีดา on air อยู่ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นเข้าขั้นเลยนะครับโดยโพสต์ล่าสุดของนุ่นเนี่ยเธอได้โพสต์ภาพนั่งพักหลังจากที่เล่นไอซ์สเก็ตพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าเล่นสเก็ตกับพิงค่ะดีกว่าเสียเวลาให้ผู้ชายห่วยๆซึ่งทำให้หลายคนนะครับสงสัยเข้าไปคอมเมนต์ว่าเป็นใครเอ่ยนะผู้ชายคนนั้นนะครับหรือว่าเธอแค่ต้องการโปรโมทอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอนุ่นวรนุชเนี่ยมาตอบและเฉลยอีกทีนะว่าเขาจะคอมเมนต์ให้กับคนที่ถามอย่างไรนะแต่แคปชั่นแบบนี้ก็ทำให้ชวนคิดไปไกลได้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง